สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ กับการเซตเจ้าระบบ cusco econ ทู ตัวตัวปรับไฟฟ้าตัวนี้นะครับผม กับวิธีการกด ของมัน ซึ่งมันมีแค่ สาม ปุ่ม วันนี้เราจะมา ดูวิธีการกด กดปุ่มนะครับ เพื่อที่จะปรับเปลี่ยนสีหน้าจอ แล้วก็ปรับแสงหน้าจอนะครับผมที่ค้างจากคราวที่แล้วนะครับผม เริ่มกันเลย อันดับแรก เรากด ปุ่มกลางค้างนะครับผมหนึ่งครั้ง จากนั้น กดด้านบนค้าง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองพอเป็นครั้งที่สองก็จะมาอยู่ในหน้าของชายหรือว่าสีแล้วก็แสงหน้าจอนะครับผม เราจะเริ่มจากการปรับแสงหน้าจอก่อน เอ่อการปรับแสงหน้าจอพอเราเข้ามาอยู่ในโหมดนี้แล้วปุ๊บ เราก็ปรับแสงหน้าจอก็คือเราก็ต้องมากดปุ่มกลาง อีกครั้งหนึ่งไม่ต้องกดค้างนะครับ กดทีเดียวนะครับ จากนั้น ตัวชายตัวตัวเลขด้านหน้าแล้วก็ตัว S ด้านในนี้กระพริบ เราก็สามารถที่จะปรับเพิ่ม แสงลดแสงแบบนี้ได้นะครับผม ให้สว่างสุดๆไปเลย แต่กลางคืนมันก็จะแยงตานะครับ ถ้าต้องการสว่างมากกว่านี้อีก เราก็กดปุ่มกลางอีกครั้งหนึ่ง ตัวด้านหลังกระพริบ เราก็สามารถเพิ่มไปได้อีก แบบนี้นะครับผม แต่ว่าผมขอเป็นที่ หน้าสามกับหลังสาม ถ้าเราต้องการปรับมาอีก อันนี้ก็คือกลับมาอยู่ในเอ่อเหมือนกับย้อนกลับมาอยู่ในตรงที่เราเริ่มต้นเมื่อกี้ ถ้าเราต้องการลดแสงอีกเราก็กดอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้นะครับผม อ่าเป็นเท่านี้พอกลางคืนจะได้ไม่แยงตา แล้วเราก็กดอีกทีหนึ่งอันนี้จะเป็นด้านหลัง อันนี้ย้อนกลับมาอยู่ในโหมดปกติ <coughs> นะครับผม จากนั้นถ้าเราจะต้องการปรับเปลี่ยนสีของหน้าจอทำยังไง อ่าเอาใหม่เราเราเรากดล็อกก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วไปเริ่มต้นจากด้านหน้ามาใหม่ อ่าแป๊บนึงนะครับ พอเราได้สีที่เราต้องอ่าได้แสงที่เราต้องการแล้วเราก็กดค้าง ก็จะกลับมาอยู่หน้าจอหลักเหมือนเดิมนะครับผมเราต่อไปเราจะมาดูวิธีการกด ปรับเปลี่ยนสีหน้าจอนะครับผม อันดับแรกเลยกด ค้างหนึ่งครั้ง นะครับผมตัวกลางก็จะมาขึ้นอยู่ในหน้านี้ จากนั้นเรากดตัวบนค้างอีกหนึ่งครั้งไอ้ครั้งที่หนึ่ง กดค้างครั้งที่สอง อ่ามาอยู่ในมาโหมดหน้าจอชายใช่ไหมครับผม จากนั้นเราก็กด ขึ้นบนหนึ่งครั้ง ไม่ต้องกดค้างนะครับ กดขึ้นด้านบนค้างเอ่อกดด้านบนหนึ่งครั้ง ก็จะมาขึ้นหน้าจอแบบนี้ ที่เป็นตัว C กับตัวเลขแบบนี้ก็คือน่าจะเป็น color color ที่หนึ่งนะครับผม จากนั้นเราก็กดเลื่อนได้เลยครับ ว่าเราต้องการสีอะไรบ้างนะครับ อ่า สีน้ำเงินเบื่อแล้ว เราอยากได้เป็นคราวนี้เราเปลี่ยนเป็นสีขาวบ้าง จะได้เข้ากับโทนสีของของหน้าจออันนี้ด้วย แล้วก็อันนี้ด้วยแบบนี้ นะครับผม จากนั้นพอเราได้ค่าที่เราต้องการเสร็จเหมือนเดิมครับ กด ปุ่มกลางหนึ่งครั้ง แล้วก็ กดค้างอีกหนึ่งครั้ง นะครับ จะกลับมาอยู่หน้าจอปกติเหมือนเดิม ก็ทำให้ได้ความสวยงามเพิ่มขึ้น แบบนี้ อืม ก็จะเข้ากัน โอเค ยังไงเพื่อนๆลอง เอ่อกดดูนะครับผม ผมอัดคลิปวิดีโอเอาไว้ก็เพื่อเตือนความจำตัวผมเองด้วย แล้วก็เผื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับผม เพราะว่า ถ้าไม่ได้ลองมันมีแค่สามปุ่มอะครับ พอเราไม่ได้กดนานๆปุ๊บเนี่ยก็จะลืมว่าว่ามันจะต้องกดยังไง ก็ต้องมานั่งไล่เปิดคู่มือ แล้วคู่มือก็เป็นภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออก ก็ต้องมานั่ง แปลในอะไรอะใน ใน แอปพลิเคชันแปลภาษา แปลภาษาอะไรประมาณนี้ครับผม ยังไงก็เท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ